สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะคะ ในเรื่องของการบรรเทากรรม สี่สิบ ประเภทนะคะ ก็มาถึงประเภทที่ สิบเอ็ด ถึง ประเภทที่ สิบห้า นะคะ คลิปนี้ ประเภทที่ สิบเอ็ด ก็จะเป็นการแก้กรรมที่มักถูกรังแกหรือว่าถูกเบียดเบียนนะคะ กรรมนี้อันเกิดจากกรรมที่เคยรังแกและชอบเบียดเบียนผู้อื่นมาก่อนนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะ ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นเพราะตัวตนของเราในอดีตนั้นนะ ไม่เคยสร้างบารมีด้วยการบวชนะคะ หรือบางท่านเนี่ยนะ ถ้าเป็นท่านชายคุณอาจจะไม่ได้สร้างบารมีในการ เขาเรียกว่าบวชมาก่อนนะคะเนาะ สังเกตให้ดีนะคะ บาง บางบ้านเนาะ มีบุตรชายหลายท่าน แต่ว่านะ ด้วยบุญกุศลนั้นไม่สามารถที่จะ มีบุตรชายที่บวชให้แก่ครอบครัวได้นะคะ หรืออันหนึ่งนะ กรรมที่ เราไม่เคย ร่วมทำบุญงานบวชนะคะ เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมักถูกรังแกหรือถูกเบียดเบียนใน ชาติปัจจุบันนะคะ การบรรเทากรรมนะ เขาบอกว่า เราควรให้เกียรติแก่ทุกคนทุกเพศทุกวัยด้วยความเสมอภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะ แสดงว่าเรามีกรรมมาเช่นนี้ เขาบอกว่าให้เราให้เกียรติ แก่ผู้คนทุกเพศทุกวัยนะ ด้วยความเสมอภาคและไม่ใช้กำลัง นะ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจหน้าที่รังแกผู้อื่น ถ้าเรามีอยู่อย่ากระทำ และให้หาโอกาสอุปสมบทนะ เอ่อ เป็นพระตามศรัทธา ถ้าเป็นหญิงนะคะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์กรรมเช่นนี้ ให้บวชชีพราหมณ์ หรือถ้าไม่บวช จะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานบวชต่างๆได้จะดีนะ เช่นโครงการงานอุปสมบทชาวเขาวัดเบญจมบพิตรเป็นต้น หรือโครงการ บวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นต้น สิ่งที่เราจะสามารถทำบุญได้และสามารถบรรเทากรรมที่เราถูกรังแกหรือถูกเบียดเบียนได้นั่นเองนะคะ สำหรับกรรมประเภทต่อไปได้แก่ประเภทที่ สิบสอง เป็นกรรม จากการที่เราเนี่ย ถูกรังเกียจ นะจากคนอื่นๆ หรือประเภทว่ามีกลิ่นตัวแรง มีกลิ่นปากประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เกิดจาก กรรมที่มักตำหนิติเตียน ดูหมิ่นผู้ที่ชอบทำบุญหรือทำความดี นะ หรือเราชอบกล่าวใส่ร้ายป้ายสีสร้างเรื่องนะ เรื่องคาวโรกีทำให้ผู้อื่นเสียหายนั่นเองในอดีตนะคะ ส่งผลกรรมในชาติภพนี้ติดตามเรามา ทำให้เราเนี่ยนะต้องเจอสถานการณ์ที่ถูกผู้อื่นรังเกียจนะคะ ต้องบอกว่าการบรรเทากรรมก็คือ ต้องหมั่นยินดีหรืออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่ทำความดี ไม่กล่าวนินทาว่ารายผู้อื่นให้เกิดความเสียหาย รู้จักยกย่องและกล่าวสรรเสริญผู้ที่กระทำความดี นะ และว่ากล่าวด้วยความจริงจังจริงใจไม่เสแสร้งแกล้งทำด้วยนะคะ และหมั่นสวดมนต์บทสรรเสริญพระพุทธคุณ บทสรรเสริญพระพุทธคุณได้แก่บทอิติปิโส นะ ธรรมคุณ สวากขาโต สังฆคุณ สุปฏิปันโน เป็นประจำ ยิ่งสวดให้ได้มากครั้งต่อวันยิ่งดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีกรรมประเภทนี้นะคะ ก็ให้หมั่นสวดบท อิติปิโส หรือบทสรรเสริญพระพุทธคุณนั่นเองนะคะ เป็นประจำจะดีเพื่อบรรเทากรรมเหล่านี้ให้ลดลงนะคะ สำหรับประเภทที่ สิบสาม กรรมอันเกิดจากความลำบากระหว่างการเดินทาง นะ เขาบอกว่าเกิดจากกรรมที่เคยทำร้ายสะพาน นะ ทำลายสะพานนั่นเองนะคะเนาะ เขาเรียกว่าทำลายสะพานนะคะ แม่หมอขออภัยเนาะ เอ่อ ทำลายทางสัญจรที่เป็นของวัดหรือของสาธารณะให้รับให้ได้รับความเสียหาย เขาว่าแบบนั้นนะคะ เป็นเหตุให้ผู้อื่นสัญจรไม่สะดวกนะคะ ทำให้เราเนี่ยต้องลำบากในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เขาบอกว่าการบรรเทากรรมนะ ด้วยการบริจาคทรัพย์หรือออกแรงช่วยสร้างสะพาน ถนนหนทางอันเป็นประโยชน์แก่วัดหรือชุมชนเล็กๆ ช่วยเหลือหรือบริจาคพระภิกษุหรือคนยากไร้ให้เดินทางโดยสะดวก เช่น ถวายปัจจัยค่ารถ ขับรถรับส่งให้ถึงที่หมายด้วยความเต็มใจเป็นต้นนะคะ คือการช่วยเหลือนะ หรือถวายปัจจัยแก่พระภิกษุสงฆ์ในเรื่องของการเดินทาง หรือถ้ามีคนที่มีปัญหาในเรื่องของการ การเดินทางนั่นเองนะคะ สมมุติเราไปเจอคนที่เขากำลังมีปัญหาในเรื่องเหล่านี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ กำลังเดินอยู่ไม่มีรถนะคะ หรือว่าจะเดินทางไปไหนแล้วไม่สะดวกสบายเนาะ เราก็อาจจะสามารถช่วยเหลือเขาได้เนาะ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าเขา การเดินทางของเขาเนี่ยนะ คนที่เดินตามทางเนี่ยนะ ปกติดีหรือไม่นะคะ เพราะ เพราะปัจจุบันมันมีเรื่องของสิ่งเสพติดเข้ามาด้วย เพื่อนๆต้องระวังนะคะ สำหรับการช่วยเหลือเนาะ เขาบอกว่าถ้าเราถวายปัจจัยเกี่ยวกับค่ารถพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะคะ ถ้าเราไปเจอเจอเนาะ ก็ขอให้เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในศีลธรรมโดยตรง แล้วเราก็ช่วยเหลือนะคะเพื่อนๆเนาะ สำ- สำหรับกรรมที่เราเคยได้กระทำทำให้เราลำบากในเรื่องของการเดินทาง ก็สามารถบรรเทาได้ด้วยสิ่งนี้คือการบริจาคทรัพย์หรือออกแรงช่วยนั่นเองนะคะ ในการที่จะ ทำให้การเดินทางไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพานหรือการช่วยเหลือออกแรงเนี่ยทำให้เรื่องของการเดินทางเนี่ยสำเร็จนะคะเนาะ ก็สามารถแก้กรรมได้ตามนี้นะคะสำหรับกรรมประเภทที่สิบสี่นะคะเขาบอกว่าเป็นกรรม นะที่ เราต้องเป็นคนรับใช้เขาร่ำไปนะคะกรรมนี้มีอยู่จริงนะคะเพื่อนๆเนาะบางท่านเนี่ยปฏิเสธคนไม่เป็นนะก็จะถูกเขาใช้ให้ไปซื้ออันนู้น ใช้ให้ไปหยิบอันนี้นะ อ่าเป็นเหมือนทาสรับใช้เขาอยู่ร่ำไปนะคะเกิดจากกรรมที่เคยเป็นหนี้คนอื่นแล้วไม่ใช้คืนหรือเนรคุณต่อผู้มีพระคุณ นะคะเขาว่าแบบนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราเป็นหนี้ใครอยู่ตัวนี้รู้สึก ใจไม่ดีนะคะเนาะกลัวว่าชาติภพต่อไปหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชาตินี้แหละเราจะต้องได้รับสถานการณ์ รับกรรมในเร็ววันนะคะนะเขาบอกว่านะ เช่นสิ่งที่เราทำเนี่ยคือเขาให้ความช่วยเหลือ ตนแต่กลับหลอกเอาทรัพย์ของเขาและเกิดจากใช้ผู้มีศีลหรือผู้มีคุณกับเราเนี่ยหยิบของให้แก่ตนเสมอนะคือใช้คนอื่นนั่นเองหรือใช้คนที่เป็นคนดีเป็นคนมีศีลแล้วเราไปใช้งานหรือไปหลอกลวงเขาประมาณนี้นะคะเราก็จะได้รับผลกรรม อ่าอยู่ร่ำไปคือโดนเขาใช้คืนนั่นแหละเนาะการบรรเทากรรมเขาบอกว่า ทำด้วยการบริจาคเงินเพื่อชำระหนี้สงฆ์ให้แก่ผู้อื่น เช่นบริจาคเงินช่วยเหลือชำระหนี้สงฆ์ร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูปพระประธานทำทานทั้งกับคนและสัตว์โดยไม่หวังผลตอบแทนจะเป็นการบรรเทากรรมคือเวลาเราทำทานน่ะ ถ้าทำทานกับคนนะคะซื้อของหรือเอ่อ เห็นคนแล้วเราให้การช่วยเหลือด้วยความสงสารด้วยความจริงใจถ้าเป็นสัตว์นะคะก็ ก็ถ้าเจอสัตว์ใดที่ล้มป่วยนะคะเราพอที่จะสละเวลานะดูแลหรือสละเวลาซื้อยามารักษาคือเป็นทานในการช่วยเหลือสัตว์ประมาณนี้นะคะก็จะทำให้กรรมนะคะที่เกิดจากการที่เราเนี่ยต้องถูกคนอื่นใช้อยู่ตลอดเนี่ยเนาะ ให้มันลดลงไปนะคะส่วนกรรมสุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะคะกรรม ประเภทที่สิบห้านะคะ เขาเรียกว่ากรรมที่เราต้องขัดสนอดมื้อกินมื้อนะคะมีอยู่จริงนะคะเพื่อนๆเนาะเงินทองหาได้แต่ไม่พอใช้จ่ายนะ อ่าเขาบอกว่ากรรมนี้เกิดจากกรรมที่เคยกักขังสัตว์หรือบุคคลนะคะให้อดอาหารหรือเลี้ยงแบบอดมื้อกินมื้ออันหนึ่งเกิดจากการที่ ตนไม่เคยทำบุญด้วยอาหารแก่พระภิกษุ และคนขอทานเขาว่าแบบนั้นนะคะถ้าเราเองไม่เคยทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอาหารกับพระภิกษุสงฆ์หรือไม่เคยบริจาคทานเลยนะคะทำให้เราได้รับผล การขัดสน อดมื้อกินมื้อเกิดขึ้นได้นะคะเขาบอกว่า การบรรเทากรรมคือการหมั่นทำบุญด้วยการตักบาตรทุกเช้านะคะ ในทุกๆวันนะ เพื่อแบ่งปันอาหาร น้ำนะ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าแก่คนยากไร้อนาถาต่างๆ แม้ไม่มีเงินแบ่งปันสิ่งของตามที่มีได้ ก็ให้อาหารแก่สัตว์ที่อดอยากเช่นเนาะ เรากินอาหารแล้วมันมีเศษอาหารที่เหลือ เราเทลงไปตามพื้นนะคะ ก็ยังมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยมาคอยเก็บกิน ถือว่าเราให้ทานนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ และเวลาเราทำเช่นนี้เนาะ การล้างถ้วยล้างชาม เอ่อ เทน้ำลงไปสาดเม็ดข้าวลงไปเนาะ เป็นการให้ทานอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่ต้อง ลงทุนหรือเสียเงินมากมายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ แต่มันได้ผล ผลในที่นี้ก็คือเนาะ เราควรอธิษฐานจิตนะคะ เวลาทิ้งเศษข้าวเศษอาหารลงไปเนี่ย เป็นการทำทานนะ ก็ขออธิษฐานจิตว่าให้ข้าพเจ้าได้ใช้บุญในการทำทานครั้งนี้ เวลาเราเทน้ำสาดเศษข้าวเศษอาหารลงไปเนี่ย ให้ใช้ในชาติภพนี้นะคะ เราก็จะได้ใช้ในชาติปัจจุบันที่ไม่อดนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราไม่อธิษฐานจิตไว้ก่อน บุญที่เราแค่เทเศษข้าวเศษน้ำลงไปไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่ามันจะไปสะสมบนสวงสวรรค์ให้เรา แต่เราจะใช้ได้เมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่เราจะขอมาใช้ก่อนในชาติภพปัจจุบันที่เรายังมีชีวิตอยู่ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องมารับใช้กรรมในการขัดสนอดมื้อกินมื้อนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็จะได้ผลตามนี้นะคะ วันนี้แม่หมอก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆสำหรับเพื่อนๆที่พี่ที่มาติดตามรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกด ซับสไครบ์ ด้วยจะยิ่งเป็นการดีนะคะ และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นในครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ บ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าใน อี พี หน้านะคะ กรรมประเภทต่อๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ